ครับผมมารอบเรงเห็นเนาะพี่นุ่มมือนีมืเห็นบ่แปดบอสห็นเพิ่นไปหาขี้ซี่บอกวายังเราเอาชูบอเถิดจนหัวนอนเด็กลับบอเถิดบัดนี้

ตายหาแค่นี ite, ้มันเยอมากเสว่าบดเนี้ยอดีแล้วถ้ากูแ่อยู่ในน้องน้องน้องเขาแม่เขาบอกแม่นั่นน้องตุปันนั่นย่งวกแม่ซักให้นะคือเจ๊แทบนีเนาะมาเบิ่งบอเทิดขุดดินอย่างชาคือเจ๊มาเิ่งคนงาน ทายตกระเป๋าบักไงพี่น้องเอ้ยทายกระเป๋าไงแมนเงินเต็มหมูสิบล้านบาทเผื่อว่าเลี้ยงอีกไอ้เหมือนนี่นิ่มไปอีกตัวให้เขาฆ่าคอยอีกละเอ้าวปันเจ้บป่ะนี่ฮะคุณนายบ่แมนเอาคุณนายบ่แมนบอแมนบ่เป็นลูกน้องเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องบ่บ่ได้เป็นคุณนายเนาะบ่ คนนายแท้บ่คนนายแท้บ่เถือบ่มายืนเบิ่งห้อยกวางมาเบิ่งลูกน้องบ่บ่เถือไปเบิ่งนายขุดนี่นะเบิ่งนายขุดตาคนนายเก่งอะไรเนาะขุดนี่จักย่องแล้วป่ะนี่ฮะเฮ้ยขุดอะไรจะได้บ่มีแห้งซองฮีอีอีมันก็อ่อนจะมากระลำหนึ่งแล้วบ่เนี่ยนะ ยาไม่ตั้งนาเรมพาน้ไม่คอยนี่เอ็มเอนี Seiten ่มันออกมีเอ็มยาไปถือสา้มีน้องไงเนาะไงให้อาเธอชูบน้แเน้ยาม่ดีนะให้พอเธอชูบน้ำเน้นยายานั่นนะยาท่านชูบนะบ่บ่ให้เราชูบน้ำเน้พอเรามีแห้งนะ ล้วเมื่อยไดเมือแรงแล้วนอนเจ้าหันข้างใจป้านอนมันขอไม้ยู่วัน้นอนผัวกันดิแล้วผมมีแงหงค่ะตาปกาโกงมาเทิดข้าขนาดเอา้ามาเทิดเห็นยังนี่เ,เทิดเห็นยังเจ้านี่เ,นเออต้องฝีหน่อกัย เบาพอเพบเหยียบ,ยบมารชรี่คับพูสบายจนจะแมมนีอ่อยเหยียบของเาแลอย่าเราหายบาสบายดีทุกคนเฮียบเบาเบาพอแผ่นลูกพอแผ่นน้อย,อยสบามดีพัน,นคิปหรือเ่าตื้อหรือตื้อไ,ได้ตัวอหคกับบ่กับบ่กับแผลจะสีนอนฟีบ่ เมื่อแล้วเจ้าบัมาปากน้ำเจ้าเจ้าให้เจ้าบอว์พวกอึงใหม่นะบอบ์บอาอึ้งใหม่ๆเป็นจะได้คือบอกอึ้งใหม่อึ้งเผาไม่อวาเป็นะได้อึ้งเผาอึ้งย่างก็บอว์อีกมันโตแล้วก็บอวอึ้งย่างก็บอตัวลายมามักมักตอึ้งเผามักตวอึ้งเผามันเกี่ยงอยอยู่เบ่อคือบอเทิร์ดอกใช่บื่ออะไรอเธอมันเป็นคนเผาเป็นจะไดบอเทอกินน้ำเย็นมีแห้งบอว่อันนี้

ไอ้บนมีเงินจ่ายแล้วแบบนี้ไอ้บนเงินเหละมันแดงอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอะไรนั่นเราก็บม่ให้แง่เดินระบายเงินแง่เห็นยังมาพอรวยเราอะแง่มือแดงนะอืออ่ะเธอว่าแง่เห็นยังมาขายก็พอรวยอือเออเจ้าดัดจักแง่มาขายกอยังเงีไปขายอยู่บ้านหนองคือโอ้ยเออมาให้ไปขายรวบาพอรวยเจ้าไปแง่มาขายพอได้เงินชื่อจะถูกบ่้วย ແລະອ້າເຖີດວ່າແຍມັນຍັງໄປຂາຍກໍพอຈົແມບເຖີຈົ້າຢຈົ້າຢນມູດຄບຫາລວງເຈົ້າລມດເຈົ້າໄປຊັນແຍມແດງກບ3ານລ້ານຜາາມົາ້ານ จนเปื่อยหมดมือค่อยมัแดงครบอืออัเทิดบ่ไปเจ้าบ่ไปหาอยู่บ้านค่อยก่อยไปหายุ่มเอานี่เห็นบ่นี่มดแดงครบนี่อยู่บ้านนาวาหินอนี่ก็หาอือเห็นบ่มแดงครบค่อยยุ่มเอายุ่มเอาล หมอคืออะไรเห็นบ้ากระทุนก่อนนะอยู่นี่แล้วก็ปะาไว้อยู่ในทรงน,น,น,นะคอยสิมัดแล้วคอยจะไว้ย,ยิ่งนกหน่อยหางนกบาแมน่นหางเอียนเลยเห็นบ่าเสียงเมียงไปสะป่าตอนนั้นนะหางเอียนบ่เสียงเมียงว่านะเสียงเมียงเสียงเมียงเป็นผุดปั้นเลยเออหทางนกมาแม่นหางเอียนเลยหางเอียนหางเอียนบาแมนมันว่างนอกอะบรเลสุดท้ายเป็นหางยังจ้ะ อสไตล์ข e. an, ึ้นไปเบิ่งละหางเอียนเอ้ยเอียนขึ้นเพชรหางอยู่ตาปลายไม้เฉยเก่งเนาะเอียนเน้อขันโมวิตีนขึ้นไปเฮพชอยู่ปลายไม้เฉยกอยอดอะไรอ่ะเอียนแล้วไปกลายเป็นหัวคอยแบบนี่นะหัวไหลมาช่างว่าเทอ่ะพูดลิ้นกเก่งอีกสุขอยไปขุดในหน้าลุงซีน่ะมักลายหนึ่งเอียนนายเฮอร์บอกให้คอยขุดคอยบอกคุดแม่บอกขาเบิ่งโลดถ้าเบิ่งโลดแมนบอก เลยปันลุงสี่น้ำได้โูรจจกต์โตไปเลยอ้วนให้เธอไปคายได้เท่าไร่วไห้เธอตอนนั้นน่ะบักละลายให้เธอได้เรานำเอียนทันเก่งอะ่า่เนาะขันเอียนหมื่นมาหมื่นกันได้ทั้งคอยอีกคอยอีกได้งูเห่าอีกวันนี้เคยไปคืนงูเห่าไปไปแล่นใส่คอยหัวยคอยตีลงน้ำแล้วก็จับดึงคืนเอ้ได้ต้องอีกอีกคอยเฮ็ดเฮ็ดแล้วคอยไปให้เงี้ย ขยันห้อยเอเดอนนอนอยู่คนน่ะไอนดินนอนขยันีห้อยเขาเจ้านี่นตาเขาขยันให้หัวเลยแล้วคอยไกตีเอาปลาดุกอีกกับปลาคออีกลายอะไรจะขึ้นปลายลุงสีมันจะตัดเคร่งเลยมันจะขึ้นนะแล้วคอยตีเอาคอยบ่มีผ่าตีเอาตีเอาเจ้าน่ะแม่สุดยอดเก่งอะลีกป็นจะได้กินลาบงงงมันยัแซ่บอยู่บ่ บุ่ดยอดเนาะอิ่มคักบาดนี้ฮะอยากอีกอยู่บ่บ่คิดอยากอะไรอยากกินลาบกล้วยอีกบาดนี้เห็นได้อือบาดนี้อยากกินลาบกล้วยเลยแล้วเห็นจะได้บาดนี้อยากกินลาบกล้วยลาบปิดลาบไก่ลาบเปลาบไก่ลาบปลาข่อยลาปลาข่อยบางคนกินคนกินแต่ลาบปลาดุกเขาวก้วยลวกน้ำหอม พอทาก็เฮ็ดพอคุณก็เฮ็ดปลากหล้บปลาดุกเจ้าหวักน้ำฮอนก่อนเจ้าเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นปลาดุกอนไดเอ้ยเอาไปหวกน้ำฮอนแล้วก็เทพนี่แล้วปลาดุกช่างเป็นนะไปะยิงตกงเป็นปลาดุกนะแล้วปลารดเี็งไม่อันมไม้พยานาันอันใบมไม้พบานเป็นปลาโรดแล้วก็บปกินปลาโรตปลาโรดเป็นอะไรห,หัวมันหน่อยบ่แล้วก็ลุงซีดูดน้องช่วงนั้นน้นใดป้ายังบ่ ปาตองแมวบอกปาตองแมวพาสวยกินตักให้สยวอจมกินหนอนที่ยังบักเลยปาตองแมวปาตองแมวมันมีตาเจ็ดตาทั้งห้างมันตัวใหญ่ใช่ไหมนะใหญ่ถ้าว่าใหญ่เลยบักยังยาวหนึ่งสุวอยเคยใส่เบ็ดเพียกอยู่ในบ้านบ้านกระเบาเซ่นสกวอยเคยได้ปลาอย่างไรปลาตัวมีหนวดยังาวนะ ปลาอย่างคือปลาดุกมีหนวดยาวๆสีขาวๆน่ะประมาณบ่อปลาขาวมะบ่อแมนปลาเชื่อมปลากุดบ่อแมนคนบ้านสุ้อยเอิญน่ะปลาตัวหนึ่งน่ะมีตาอยู่ในหางปลาปลาเนี่ยนะมีตาเจ็ดหางอยู่ในหางมันมีปลาตาเจ็ดหางอืมปลาตัวปลาอย่างนี้ไรสก้อยเอิตัวใหญ่บ่ ป้าเป่าค่อยได้ป้าเป่าเลยค่อยเขาว่าจี้แก like ้มเล่าแสบลิ <the> ้นนะค่อยไตลิ <st ares> ้นเลยไตลิ้นเซลลินซ <hof> ้ายป้าเป่าป้าเป่านะเลยและปลาลิ้นมาอยู่ในคอกนี่ลายอะไรปลาลิ้นมานั่นเนาะลายบ่ลายสวยไปใส่พี่กายนี่ไปใส่กับเขาคุณวินนะบ่อยได้ไปปลาลิ้นมาตัวใหญ่ใช่ไดมนะสบายน้อยตัวน้อยให้มันเคยปลาแดกเขาจะปั้นมังห็ดปลาแดกนะปลาลินมาไปใส่มองใส่เบ็ดนี่บ่ได้ โอ้เห็ดปลาแดกแซ่บแล้วน่ะนะปลาน้อยพอดีเลาว่ามันเข้าเ่าว่าเขาลงน้ำคลองนั่นปลาลิ้นม้านั้มันแรนเขาปากเขาตายเฉยเอาเลยยังมาซื้ออยู่มันมีก้างมีเกหลายบ่บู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 เนาะปลาปลาปลาเกศม้าน้องเลยหลายว่าสันอยู่น้ำคลองเห็ดปลาแดกแซ่บแล้วน่นนะ เจ้าเคยเห็ุบ่อปลาแดกสกอตเินปิ้งกินกับไอแมนนะสกอยกินเต็ปลาแดกถอดปลาแดกอยู่นาบอกแมนเจ้าเคยเห็ุเป็นบ่อปลาแดกบ่อเคยเหตุเป็นได้ปลาแดกเอามาให้นะได้น่ะป่าน่ะก็มีนะออืผูกพี่น้องก็ปลูกปลาแดกทางบ่แส่นเอามาให้เมื่อวานนี่หอมไม่ห้อยเนาะใส่ตำมะฮุงแซบนะฮะมาหุงก็มีอีกใส่เกงละไมอีกใส่เก่งละไมรสชาติได้ปลาแดกแบบได้จะใส่แซ่บ ปลาแดกต้องกินเน่าต้องแซ่ใส่แกงหน่อไม้มันจังหนัวปลาแดกแบบนี้แซ่บบอ่จะกินมันนี่ปลาแดกแบบแบบว่ามันส้มนะเขากินอะไมันส้มนะเขาต้องก,ก,กินส้มโอ้ใส่แกงหน่อไม้บ่แซ่บตัวน่นะเนาะบ่แซ่บมันส้มต้องให้มีกินเน่าหนึ่งถึงแซ่บชุดยอดพี่น้องฮู้จักเบิด์ตฮูจักหอดรสชาติปลาแดก ปลาแดกจะตำหุ่งนี่แบบได้แซ่บสวบายปลาแดกก็ปลาแดกตำก็มันมีต่างหากอันนี้ปลาแดกเขาเจ้าปลาแดกต่อนนี่คือเจ้าแกงน้มำมันปลาแดกตำมันเล่นในขวดนะปลาแดกตำใช่ตำนี่แซนะ่บเนาปะปลาแดกน้ำปลาล่าปรุงซุปบ่เขาเขียนไว้หนังเอยเบิ่งอืมเพิ่นเขียนไว้ในขังขวดฮะค่ะว่าน้ำ ปลาปุ๋งซุกปุ๋งชุกบะปุ๋งชุกหรือปุ๋งชุกปุ๋งชุกแซ่บอร่อยดีรับรองบอผิดวังแน่นอนแน่นอนอะชุกสุดยอดสุดยอดมือนี่ฮะห่างยากูได้บักเพิ่งไปเอาไปทิ่มอยู่นี่นะ มันงอหันก็มันยาไปทางไหนบะเทอร์ไปนี่ไปคูนำ้ำไปนอนไปไปคูน้ำบ่อขึ้นไปนอนไะเอาส่วนบะเทอรขึ้นไปนอนแล้วบะนี่ประต,นนตนูน้องผู้บ่ธรรมดาได้ชวนขึ้นไปนอนตอนวิสเนี่ยนี่ฮะนอนจังได้บ่เทอร์ดสีหะะเห็ดเบี้ยไปเมืองเมืองมะอัดประตูก่อน,น,อนได้อัดประตูเด้อเห็นอย่างเด้อ อัดประตูก่อนเด้อก่อนเผ็ดอย่างกันเด้อมาปกติสบายสบายมาแล้วพราเขานะบ่บ่บ่ถดถอยบ่บ่ถถอยมาแต่เพราเขานะเดือดเรียบร้อยแบบนี้พี่น้องเอออัดประตูไว้แล้วพี่น้องเลยป่าแบบนี้มาทางทีมงานก่อนพี่น้องแบบนี้ฮะสบายดีทีมงานทุกคนพอน้องเผ็ดสบายดีสบายดีมาบด พอน้องแผลสบายชวนบบาเทิขึ้นไปนอนเห็ดเดียววัดยาเรามีแต่เฮาากะเสียออกก้อนเนาะแม่นแล้วเพราะว่าเราก็อจากมีเวลาชนตัวนะพี่น้องเลยโดยแม่นแล้วเป็นยังไงนะคือว่าบาจอยมาหนำคือบอกนิดนี้นะตุพิดก้องแม่ขันสีวาวแบบนี้นะเป็นยังไงบอตุบ่าจอยสบายดีบ่ะจอยเป็นยังไงสองคนนี่คือว่า เป็นเพื่อนหักเพื่อนแพงเพื่อนกินชุกกินดิบหน้ากันเลยคือมอว่าใส่กันในนี้อันนี้บอกเข้าใจได้ขอดใส่กันแนวใดกจอนแล้วป๋าบอกใส่กันว่าหมอห้หมอจ้อยกินลับซีนน้ำบ่อหมอไห้กินแล้วเรากินดิบหมได้เนาะมอตะขวดแล้วอีกอยากตะขวดเองอยากเรียนภาษาไทยไงป๋า บ่าวบ่าวบดบ่อน้อมขว้าลาบซีนไหนบ่าวชอยเดี๋ยวนี้ฮะขนาดเลยขวาเองว่าน่ตัวพี่น้องป้ตีไทยบบมนี่ฮะเอาเลยเอาจังไดออกไบ่่อองขกบ้านี้ตเลยกันพี่น้องบ้านี้มออกเลยดโดโอเคโอเคานประตูข่อยนะ ยันงัวเขามากินเข่าเพื่อจะไปโทษอัดในบางัไพ่เนาะอัดแหลวอกอัดได้อันตัวไอ้งัวเป็นเข่างัวไขศรีฐาประตูเลยนี่ฮะแมนอ่าตพี่น้องเลยทางทีมงานออกไปแล้วพี่น้องเนาะเดือดะบาก็ไพคนโก้โก้ไปหนาเงินใส่ขอแตนเมียคือเก่าพี่น้องมือนี่ฮะ โอเคโอเคพี่น้องว่าลายอย่าห้างคลิปนี้กะับทางสบายเพิ่นกะขึ้นไปพักกาอนกินข้าวกินนำ้ำอิ่มพี่น้องเลยทางบ้านของพีกับทขอตัตวปล่ลยออกไปฮาลงคลิปสักก้อนพี่น้องเลยเนาะไว้พอกันใหม่ทีิหน้าคลิปหนา้าสำหรับคลิปนี้โคก้คาเขว่าสบายดีเด้อ